เมนูอาหารไทยทำขายในต่างแดน ว้าว น่าทานมากๆ ปลาราดพริก มาเลยจ้า ชวนลงครัวด้วยกันวันนี้ มีเมนูสุดแซ่บกุ้งแช่น้ำปลา จัดเตรียมพร้อมเสิร์ฟ และอีกหนึ่งเมนูกุ้งพล่านั่นเอง คลุกเคล้าส่วนผสม ชิมรสชาติให้ถูกใจ ใส่ผักลงไป เขาบอกว่าสีสันน่ารับประทานมากๆ ซึ่งเป็นอีกหนึ่งเมนูที่ลูกค้าชาวต่างชาติชอบให้ความสนใจ เพราะเมนูนี้ไม่เผ็ด หากใครชอบทานหมู แนะนำเมนูหมูกระเทียมเลยค่ะ ผัดกลิ่นกระเทียมหอมๆแบบนี้ ขอแวบมาอีกหนึ่งเมนูลาบเป็ดนั่นเอง ผัดขิงข่ากระเทียมหัวหอมให้มีกลิ่นก่อน ดับคาวนิดนึงออกมารูปร่างหน้าตาแบบนี้ และยังมีอีกหลากหลายเมนูนี่เลยค่ะ เมนูห่อหมกเต้าหู้ ลูกค้าไม่ทานเนื้อสัตว์จัดเป็นเมนูนี้ได้เลย และอีกหนึ่งเมนูที่ลูกค้าสั่งผัดเปรี้ยวหวานไก่นั่นเอง ราดซอสฉ่ำๆไปเลยค่ะสำหรับซอสทำเองด้วยนะคะแซบเคยลงคลิปไปแล้วสำหรับซอสผัดเปรี้ยวหวาน ถ้าใครสนใจลองกดเลื่อนดูได้เลยค่ะ อาหารหลังจากผัดเสร็จทุกอย่างส่งต่อมอบให้พี่เสิร์ฟความอร่อยให้ลูกค้าได้เลยค่ะ นี่เป็นอีกหนึ่งเมนูลูกค้าสั่งหมูผัดกะเพราผัดเสร็จออกมารูปร่างหน้าตาแบบนี้เตรียมพร้อมเสิร์ฟและอีกหนึ่งเมนูไก่ผัดเม็ดมะม่วง ราดซอสฉ่ำๆไปเลยค่ะสีสันน่ารับประทานมากๆและเมนูถัดไปเป็นเมนูปลาราดพริกนั่นเอง ลูกค้าสองโต๊ะสั่งเหมือนกันแบบนี้ง่ายแม่ครัวเลยจ้าทำน้ำซอสเยอะๆหน่อยราดให้ชุ่มฉ่ำแบบนี้ พี่พนักงานเสิร์ฟ request มาว่าขอแบบเผ็ดหนึ่งที่ และธรรมดาหนึ่งที่จัดไปเลยค่ะขอให้บอก ตามติดมาด้วยเมนูผัดไทยกุ้ง signature ของทางร้านเหมือนกัน ลูกค้ามาเป็นต้องสั่งทุกที และอีกหนึ่งเมนูลูกค้า request มาขอแบบเผ็ดๆผัดทะเลขี้เมานั่นเอง กุ้ง หอยปลาหมึก หอยเชลล์ขอบอกว่าตัวใหญ่ๆ เน้นๆ ราดน้ำซอสลงไปคลุกเคล้าส่วนผสม หลังจากนั้นใส่ใบกะเพราลงไป ขอบอกว่ากลิ่นหอมมาก เตรียมพร้อมเสิร์ฟได้แล้วค่ะ เมนูผัดทะเลขี้เมา และอีกหนึ่งเมนูลูกค้าสั่งมาเป็นเมนูผัดไทยไก่นั่นเอง จัดภาชนะเรียบร้อย มาเริ่มลงมือทำไปด้วยกันตอกไข่ลงไปแบบนี้ หลังจากนั้นยียียีไข่นิดนึง ใส่เส้นใส่ซอสลงไปผัดคลุกเคล้าส่วนผสมให้เข้ากันก็จะได้เมนูผัดไทยไก่ซึ่งเป็นเมนูทำขายในต่างแดนสำหรับวันนี้แสบขอเสิร์ฟความอร่อยให้ลูกค้า และคลิปวิดีโอหน้าแสบจะเก็บตกวิธีการทำงาน มาให้ทุกคนได้รับชม แล้วกลับมาพบกันใหม่สวัสดี